แรกค่ะของหลวงพ่อสร้างเมื่อปีหกสองเขาเรียกว่ารุ่นรวยล้นฟ้านะคะออกมาเป็นห้าสี่ห้ารุ่นด้วยกัน
เหรียญรุ่นแรกของวัดเลยครับ ครับผม
แล้วก็ด้านหลังเหรียญนั้นจะเป็นพระมหาเจดีย์ก็คือพระธาตุของเราเนาะคนบูชาไปต้องบอกเลยว่าสมหวังกันเยอะมากเนาะเนี่ยเหลือน้อยเพราะว่าหลวงพ่อสร้างแค่หมื่นเหรียญค่ะตอนนี้เหลือไม่เยอะ เหลือน้อยมากเป็นรุ่นแรกของวัดเกตุมเหรียญรุ่นแรกเลย
นี่เป็นรุ่นแรกเหรอครับ เป็นรุ่นแรกของวัดเกต
รวยล้นฟ้า
ครับ
เนาะ นั่นแหละส่วนนี้เป็นรุ่นสองก็ถ่ายตามนี้ได้เลย เอายัน
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เริ่มต้นการเดินทางผมเดินทางโดยรถตู้นะครับ ขึ้นที่บางปะแก้วนะครับจะพาเพื่อนๆไปวัดเกตุมมดีศรีวรารามนะครับ ที่จังหวัดสมุทรสาครครับเพื่อนๆนั่งรถก็ ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะเพื่อนๆก็มาถึงแล้วครับ วัดเกตุมมดีศรีวรารามสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลบางโทรัต อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร เดินทางมาถึงแล้ววันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปชมวัตถุมงคล ของทางวัดเกตุมนะครับ แล้วก็จะพาไปกราบ ขอพร ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ไปครับเพื่อนๆไม่รอช้า ตามผมเข้ามาเลย นี่ครับ เพื่อนๆจะเดินทางมาวันหยุดหรือ วันธรรมดาก็เดินทางสะดวกนะครับผมก็ขึ้นรถอยู่ตรง บางปะแก้วนะครับค่ารถก็หกสิบบาทเองนะครับ ก็มาถึงหน้าวัดเลยครับ วัดก็จะอยู่ติดถนนเลย เดินทางสะดวกมาก ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมวัตถุมงคลของทางวัดครับว่าจะมี อะไรบ้างแบบไหนบ้างนะครับ ตามผมมาเลย ผู้คนก็มาไม่ได้ขาดสายเลยนะครับวันนี้ไม่ใช่วันหยุดนะครับก็เยอะอยู่นะ ผมคิดว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะเยอะ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเข้ามาแต่ผมนั่งรถผ่านบ่อยนะแต่ไม่เคยเข้า ไม่เคยเข้ามาวัด นี้เลยนะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ นี่เป็นตู้วัตถุมงคลภายในวัดนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะเพื่อนๆ นี่ราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าก็คงมีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ นี่ รุ่นรวยไม่เลิกนะครับ ปีอะไร หกสามหรือเปล่า ปีหกสามนะครับเพื่อนๆลอยองค์ครับ สามร้อยเก้าสิบเก้าก็มี สวยนะทำสวย อุ้ยสวยราคาไม่สูง เป็นท้าวเวสสุวรรณ เลี่ยมอย่างดีนี่เป็น เป็นแบบไอ้ ตั้งหน้ารถก็มี ราคาก็อยู่สี่ร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้านะเพื่อนๆนี่สามร้อยเก้าสิบเก้า เป็นแบบข้อมือก็มี ก็เป็นท้าวเวสนะหลักๆของทางวัด เออสวยๆ เขาออกแบบได้สวยด้วยแหละ ถ้ามองแบบงานศิลปะนะ ก็ถือว่าราคาไม่ได้สูงมากเนี่ยอยู่ประมาณนี้เพื่อนๆ ร้อยเก้าสิบเก้าอย่างเงี้ย แต่เขาจะทำเป็นหลายแบบนะ เนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้าก็มี จะทำเป็นแบบหลายรุ่นนะครับ มีหลายแบบ นี่สองร้อยเก้าสิบเก้า ร้อยเก้าสิบเก้าอย่างเงี้ยแหละประมาณนี้ครับ นี่ แต่ออกแบบได้สวยนะ วิชอบเหรียญนี้สวย นี่ สามร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้าจะ องค์เล็กๆทำเป็นเหมือนจี้อ่ะเพื่อนๆผมว่าผู้หญิงใส่จะสวยอ่ะ รู้สึกจะเป็นทองไมคอนอ่ะ นี่ ไม่สูงมากนะ ร้อยเก้าสิบเก้านี่สวยนะ เป็นทองไมคอนด้วยแล้วก็เป็นท้าวเวสอยู่อยู่ข้างในนะฮะ ออกแบบได้สวย นี่จะมีรุ่นแบบใหญ่ๆก็มี ก็ประมาณสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะเพื่อนๆ ผมว่าเป็นราคาที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ
แรกค่ะของหลวงพ่อสร้างเมื่อปีหกสองเขาเรียกว่ารุ่นรวยล้นฟ้านะคะออกมาเป็นห้าสี่ห้ารุ่นด้วยกัน
เหรียญรุ่นแรกของวัดนะครับ ครับ
แล้วก็ด้านหลังเหรียญนั้นจะเป็นพระมหาเจดีย์ก็คือพระธาตุของเราเนาะคนบูชาไปต้องบอกเลยว่าสมหวังกันเยอะมากเนาะเนี่ยเหลือน้อยเพราะว่าหลวงพ่อสร้างแค่หมื่นเหรียญค่ะตอนนี้เหลือไม่เยอะ เหลือน้อยมากเป็นรุ่นแรกของวัดเกตุมเหรียญรุ่นแรกเลย
นี่เป็นรุ่นแรกเหรอครับ เป็นรุ่นแรกของวัดเกต
รวยล้นฟ้าเนาะ นั่นแหละส่วนนี้เป็นรุ่นสองก็ถ่ายตามนี้ได้เลย เอายันผืน
ก็สวยนะเพื่อนๆถ้าใครชอบ และก็ศรัทธาในองค์ท้าวเวสสุวรรณผมว่าโดนใจแน่นอนเลย เพราะว่า ราคาไม่ยังไม่แรงอ่ะพูดง่ายๆราคาไม่ได้สูงมากแล้วก็ออกแบบได้สวยนะ นี่ วัตถุมงคลของทางวัดเกตุมก็จะประมาณนี้ครับจะ เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็จะมีพยัญด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ยพยัญก็สวยนะ นี่เป็นแบบ หล่อองค์ใหญ่ก็มี แต่เขาไม่ติดราคานะองค์ใหญ่คงต้องถามเจ้าหน้าที่นะครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะ แพงมากนะ เพราะว่าดูจาก เหรียญแบบสวยๆก็ราคาอยู่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ห้าร้อยเก้าสิบเก้าอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับ นี่ครับเป็นพยัญท้าวเวสนะครับ สวยอยู่นะเพื่อนๆนี่ก็อยู่ประมาณนี้สามเก้าเก้านะครับ ใครชอบแบบสีดำก็ เลือกชมได้เนี่ยผมว่าน่า น่าซื้อไปฝากแฟนฝาก เพื่อนผู้หญิงนะ เล็กๆดีเล็กๆกระทัดรัดน่ารักดีครับนี่ครับ เป็นเหมือนเขาชุบไมคอนนะแล้วก็มีท้าวเวสอยู่ข้างในสวย นี่เพื่อนๆ เขาก็จะออกแบบหลายแบบนี่ นี่เป็นแบบ รูปหล่อก็มี วัตถุมงคลทางวัด เยอะมากครับเพื่อนๆไม่ไม่ใช่เฉพาะที่นี่นะ ผม เดินไป ไม่ว่าจะเป็นตรงท้าวเวสสุวรรณนี้ก็มีนะ เดี๋ยวจะพาไป ขอพรท้าวเวสสุวรรณ ที่เขา ทำเป็นองค์ใหญ่เลยครับเดี๋ยวจะพาไปชม ตอนนี้ชมวัตถุมงคลก่อน นี่ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นแหละครับนี่ก็ มีหลายแบบอยู่ แต่ส่วนมากก็เป็นท้าวเวสสุวรรณ สำหรับวัดเกตุมนะครับ เนี่ยเป็นแหวนก็มีเป็นมีดหมอก็มี เยอะมากเพื่อนๆเฉพาะด้านหน้าก็เยอะนะนี่มีเบี้ยแก้ด้วย เฉพาะตู้ด้านหน้าก็ สามถึงสี่ ตู้แล้วครับ มีวัตถุมงคลให้ชมเต็มเลยครับ แล้วก็เข้ามาที่ พระมหาเจดีย์ก็มีวัตถุมงคลอีกนะครับเพื่อนๆมีมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ จุดนะ แต่ผมวันนี้ผมถ่ายแค่ด้านหน้าให้เพื่อนๆดูนะ เพราะผมไปดูที่ มหาเจดีย์แล้วก็ตรง องค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ก็จะเป็นวัตถุมงคลคล้ายๆกันนะฮะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ แต่ใน สามสี่ ตู้ที่อยู่ด้านหน้าก็ ก็จะเป็นวัตถุมงคลคล้ายๆกันนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นองค์ท้าวเวส เราเดินเข้ามาชมก็จะมี เจ้าหน้าที่ภายในวัดนะครับ เป็นแม่ชีเขาก็จะมาแนะนำรุ่นต่างๆนะครับ เจ้าหน้าที่ทางวัด ต้อนรับดีมากครับแล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับวัตถุมงคลแต่ละชิ้นแต่ละรุ่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาก็ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่รู้รุ่นไหนเป็นรุ่นไหนนะครับเพราะว่าทางวัดเขาจะมีเหมือนเจ้าหน้าที่เป็น แม่ชีครับมาแนะนำ ทุกรุ่นทุกแบบ แล้วก็พุทธคุณด้วยนะครับว่าเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับ แบบไหน เขาจะแนะนำดีครับ นี่ตรงนี้ก็มี พญาครุฑด้วยนะเพื่อนๆ พญาครุฑก็สามร้อยเก้าสิบเก้านะ อันนี้ห้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ใหญ่อะสวยนะ สวยมากเลยอะแล้วก็ผมว่าราคาพอเหมาะ คือไม่แพงมากจนเกินไปนะครับสำหรับผมนะคิดว่า ไม่แพงมากเกินไป นี้จะเป็นที่ ห้อยคอครับเขาก็จะทำคล้ายๆตะกรุด แต่มันจะ มีท้าวเวสสุวรรณอยู่ในนั้นนะครับนี่เป็นพระยาครุฑ พญาครุฑก็จะ เกี่ยวกับ มหาอำนาจนะครับ นี่ครับเพื่อนๆวัตถุมงคลภายในวัด ด้านหน้านะครับเพื่อนๆเดินเข้ามาก็จะเห็นเลย แต่ที่อยู่ใน มหาเจดีย์หรือว่าตาม ที่อื่นผมไม่ได้ถ่ายนะ ก็อย่างที่ผมบอกมันคล้ายๆกันนะวัตถุมงคลคล้ายๆกันก็เลยไม่ได้ถ่ายนี่ครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ ราคาเป็นเหรียญก็มี เป็นเหรียญแบบเจดีย์อย่างเงี้ย ก็จะติดราคาบอกไว้ นี่ สี่เก้าเก้า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ประมาณนี้นะครับ นี่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าก็มี สองร้อยเก้าสิบเก้า ร้อยเก้าสิบเก้า ร้อยเก้าสิบเก้านั่นน่ารักเล็กๆและเป็นกรอบไมคอนสวยมาก นี่ครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นแบบครอบแก้วเอาไปตั้งหน้ารถได้ที่เป็นรุ่นรอยองค์สามร้อยเก้าสิบเก้ารุ่นรวยไม่เลิก นี่เป็นแบบรอยองค์ใหญ่ก็มี ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับถ่ายหลายตู้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ นี่ วันนี้ผมมาวัดวันพฤหัสนะครับเพื่อนๆ คนก็ มีมาเรื่อยๆนะครับ วัดเกตุมก็เป็นวัดที่ใหญ่นะครับวัดใหญ่มากเราจะพา เดินชม ตอนนี้ก็ชมวัตถุมงคลไปก่อน นี่ครับก็จะประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ นี่ ภายในศาลากว้าง ผมว่าวันอาทิตย์คนเยอะแน่นอน หลังจากพาชมวัตถุมงคลแล้วผมจะพาเพื่อนๆไป กราบขอพรท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ครับ เจ้าหน้าที่เขาแนะนำบอกเดินเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวตามผมมานะ ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มา แต่นั่งรถผ่านบ่อยมากครับแต่ไม่ได้แวะสักทีวันนี้ถือว่า มีโอกาส มีบุญแล้วครับ ที่จะได้มา กราบขอพร ท้าวเวสสุวรรณดูโบสถ์สวยมากครับโบสถ์โบสถ์ใหญ่มากเลย แต่รู้สึกเขาจะปิดนะวันนี้ นี่เพื่อนๆมาแล้วมาแล้วก็จัดเป็นเหมือนสวนไว้เลย ปู่ท้าวเวสสุวรรณยินดีต้อนรับนี่อุ้ยสวย ตกแต่งได้สวยมากเพื่อนๆไปเข้าไปกันเลย โอ้โหสวยงามเลยครับ นี่คนมากราบขอพรกันเยอะเหมือนกันนะ นี่ครับเพื่อนๆ องค์ใหญ่มากเลยครับ สำหรับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะมีเสียงจุดประทัดอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าคนมาขอพร แล้วก็มาจุดประทัดถวายนะครับ เขาก็จะมีดอกกุหลาบสีแดงไว้ให้เราบูชานะครับ เพื่อนๆมีโอกาสก็มากันได้นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะพาเพื่อนๆไป กราบขอพรที่มหาเจดีย์นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ มองเห็นเด่นสง่าเลยครับ ใหญ่มากครับ ไปเข้าไปกันครับ นี่ครับ พระบรมธาตุ เกตุม นี่ด้านในครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็มีตู้วัตถุมงคลเหมือนกันนะครับเพื่อนๆแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเพราะว่าผมไปดูแล้วมัน คล้ายๆกับด้านนอกอะครับเป็นวัตถุมงคลคล้ายๆกัน ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู นี่ครับ ภายในเจดีย์นะครับนี่ด้านนอกก็จะ ประมาณนี้ครับโอ้สวยครับสวย ยิ่งใหญ่สวยงามครับนี่ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นท้าวเวส เดี๋ยวจะพาไปชมเพื่อนๆมีท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ เดี๋ยวต้องไปอ่านชื่อดูก่อน แต่ที่แน่ๆองค์นี้น่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท้าวเวสสุวรรณแน่นอน องค์ใหญ่มากครับ นี่ นี่องค์นี้เป็นท้าวเวสสุวรรณครับ ตรงโน้นเขาก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ วัดใหญ่ครับ วัดใหญ่มากกว้าง กำลัง ก่อสร้างหลายอย่างอยู่ เพื่อนๆก็มีโอกาสก็แวะมาร่วมทำบุญได้นะครับ นี่ครับ โอ้นี่ชื่อครับนี่ชื่อ ท้าววิรูปักษ์ ก็จะมีชื่อบอกนะครับ นี่ นี่มีชื่อบอกครับเพื่อนๆ ท้าววิรุณมหาราช นี่มีชื่อมีชื่อบอก นี่ท้าวเวสสุวรรณ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม เพื่อนๆมีโอกาสก็ตามรอยผมมาได้ครับ มาไม่ยากนะครับสำหรับวัดเกตุม สวยงามครับ เป็นวัดที่สวย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ